สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพิ่งจะมาแนะนำ ห้า เครื่องดื่มบำรุงสายตา บอกเลยว่าอร่อยดื่มง่าย ช่วยป้องกันตาเสื่อมตาล้า สายตาเป็นอวัยวะสำคัญที่ช่วยให้เรามองเห็นโลกกว้าง การดูแลรักษาสายตาจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม หนึ่งในวิธีง่ายๆ ที่ช่วยป้องกันสายตา และป้องกันโรคต่างๆได้ คือการดื่มเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ค่ะ วันนี้เพิ่งมี ห้า เครื่องดื่มที่บำรุงสายตามาฝากกันนะคะ หนึ่ง น้ำแครอท น้ำแครอทอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคตาฟาง และชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา นอกจากนี้ยังมีสารลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันการเกิดต้อกระจกค่ะ สอง น้ำมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศมีไลโคปีน ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยป้องกันการเกิดต้อกระจก และโรคจอประสาทตาเสื่อม นอกจากนี้ยังมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี และเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา และป้องกันโรคตาต่างๆด้วยนะ ในส่วนของคลิปต่อไป เพิ่งจะมาพูดถึงอีก สาม เครื่องดื่มที่บำรุงสายตา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ และกดแชร์ให้ร้านหมอแว่นตาสาขาสามพรานด้วยค่ะ